มาเอาฟืนกับคุณยาย หาหน่อไม้ หาหน่อไม้ไร่มา แวะเอาฟืนอยู่ป่ายาง อันนั้นคนตัดนะคะ อันนี้คนขน แผนกขนกับแผนกตัด แข็งแรง 60 กว่านะคะ แข็งแรงบึกบึน ขนไปใส่ซาเล้ง น้ำยางกำลังไหล หาหน่อไม้มานะคะ หน่อไม้ไร่คุณยาย ป่าโยคา ป่าเห็ดขมนะคะ เห็ดขมออกคุณยายก็จะมาเก็บเห็ดแถวนี้
พกบิ๊กฮักอยู่ ข้ามแย่กัน
ช่วยกัน เดี๋ยวต้นนั้นยาย อ่ะ ขนขึ้น เดี๋ยวจะไปเอาต้นนั้น โอ้ หนักเกินไป ไม้โยคาหนักมากเลยนะคะ เอาไม่ไหว เอากิ่งเล็กมันก็ได้ อ่ะ